สวัสดีครับทุกคนผมสกายนะครับก็ในวันนี้จะมาเที่ยวทะเลให้ดูนะฮะแล้วก็เป็น vlog ครั้งแรกของผมเลยนะฮะและ challenge ในวันนี้นั่นก็คือให้ทุกคนคอมเมนต์นะครับว่าผมไปทะเลที่ไหนแล้วก็เป็นทะเลที่จังหวัดอะไรนะครับใครทายถูกก็ ก็ก็ถูกเฉยๆไม่มีอะไรนะฮะและนี่ก็คือภาพ footage ตอนที่เรามารอบก่อนนะครับแต่ว่าเราจะได้คนละห้องกันนะรอบนี้ผมจะได้เป็นบ้านสามชั้นเลยนะครับจะเป็นยังไงเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
I'm falling, I am fading, I am drowning. Help me to breathe. I am hurting, I have lost it all. I am losing. Help me to breathe.
เดินลงไปกันนะ วิ่งวิ่งนะดินสองสาม โอ้ เฮ้โคตรสวย วันนี้ก็เป็นบ้านนะ วันนี้เราจะไปทะเลกัน นะฮะ ก็สวนสวนผมหมดเลย ที่ชาไทย ตอนนี้เราปิดไฟหมดแล้วนะไม่มีอะไรแล้ว นี่คือผ้าม่าน เปิดออกมาก็จะโอ้โห สว่างเลยเดี๋ยวขึ้นรูปไปดู อันนั้นแหละ นาฬิกาปิดแล้วนะครับ เราปิดนาฬิกาแล้วนะตรงนี้คือนาฬิกา เฮ้ย ไอคลิปเก่าลงไว้อยู่ไม่ใช่สระน้ำมันคือบ่อ บ่ออะไรไม่รู้ บันไดวน มีโต๊ะข้างบนแล้วก็ดูสวย ตรงนี้ก็เป็น ต้นมะพร้าวนะ ล็อกแล้วนะ
นึกถึงเรื่องราวที่เราเคยผ่านมา วันและเวลาที่เราได้พบ ยิ่งทำให้ฉันเข้าใจว่าบางสิ่งไม่อาจจะลบ ออกไปจากหัวใจยังไงได้ อยากขอให้เธอโชคดีกับทางที่เธอเดินโชคดีกับสิ่งที่เธอหวังโชคดีที่เธอไม่มีฉันอยู่ข้างกายของเธอเหมือนวันก่อนโชคดีที่เราได้เจอกันโชคดีที่เคยร่วมทางฝันเข้าใจทุกสิ่งที่เธอทำ
โอ้ย ลมโคตรแรง
อยู่เคียงกันเพื่อ
เอาละครับถึงแล้ว ถึงแล้วเว้ย ดูดิ สวยนะเนี่ยทำไปเล่น ตอนแรกคือผมจะไปเป็นห้องแบบนี้นะเว้ย แต่ว่าคือมันหรูกว่าก็จริงนะครับ แต่พอมาเห็นอีกห้องหนึ่งแล้วเนี่ยค้นพบว่ามันคุ้มกว่านะครับ ตอนแรกก็นึกว่ามันจะได้หนึ่งชั้นเท่ากัน แต่ไม่ใช่ฮะ มันเป็นบ้านแบบสามชั้นเลย โคตรเท่ นี่ดูดิ สามชั้นแล้วก็มี ลิงนะครับ เนี่ยก็บ้านเราก็จะเป็นหลังนี้นะ
กันเพื่อรอเวลาจาก
เมื่อความรักเราไม่ได้ลงล็อกกัน ฉันก็เพิ่งเข้าใจว่าเพลงเศร้ามันช่างเพราะจัง ฉันเลยเรียบเรียงดนตรีเอามาเคาะคำเปลี่ยนให้มันสวยงามแม้ในวันที่ทะเลาะกัน ฉันแค่ปล่อยความเศร้าให้มันเพาะพันธุ์และฉันก็จะไม่โทษมันเป็นเพราะใคร ให้ฉันเป็นแค่ที่ว่างเหมือนกับโจวงพอสเรื่องทั้งหมดคง soft ฉันไม่อยากจะทะเลาะอะไร ขอให้เธอเจอรักที่มันมั่นคงแม้ชีวิตที่เหลือของฉันมันจะสั้นลง กรอบรูปสองเราที่แกตั้งตรง ฉันนั้นตัดสินใจว่าฉันนั้นควรที่จะคว่ำลง คิดถึงหูขวาเธอแค่ทัดไว้ด้วยลั่นทมเธอคือดอกไม้อยู่ในสวนที่ฉันนั่งชม ฉันเป็นแค่ผีเสื้อที่เคยวิ่งตามตั้งแต่วิ่งมาจนตอนนี้ฉันจะนั่งลงปล่อย ปล่อยให้เธอบินไปขอให้โชคดีให้เธอเจอคนที่จริงใจ ไม่ต้องห่วงฉันไม่ซีไรแค่เธอยิ้มได้แค่นี้ฉันก็ดีใจ
ขึ้นไปดูชั้นสองก่อนนะครับ เพราะว่าชั้นหนึ่ง มีพ่อแม่ผมอยู่นะ บ่อก็โอเคนะ ก็อันนี้ก็เป็นชั้นสองนะครับ มันจะเป็นบันไดขึ้นสูงๆอย่างนี้เนาะ เฮ้ยนับว่าสวยนะครับ แต่ว่า เขาทำมานานแล้วนะ มันเลยมีรอยอะไรพวกนี้ มันเก่าแล้วด้วยแหละ โอเค ขึ้นมา เคโคตรเท่อะ นี่ก็เป็นห้องน้ำนะ ทุกชั้นมีห้องน้ำหมดเลยนะครับ แฮกซะหน่อย แล้วก็ไปกันต่อนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น ห้อง อุ้ยสวยนะ เป็นห้องบนเพดานของมันนะครับ นี่สวยจะจัดเลย ตู้เสื้อผ้านี่ก็ไม่มีอะไรนะฮะ เป็นตู้เสื้อผ้าปกตินะครับ แต่ทุกคนเห็นว่า การถ่ายคลิปของผมรอบนี้เนี่ย มันตัดได้แบบไอ้เมื่อกี้คือผมตัดนะเว้ย คือ iPhone มันตัด <laughs> ผมไม่ได้เป็นคนตัดต่อเอง แต่ที่เหลือเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนฉากโดยใช้แอปตัดต่อหมดเลยนะครับ เพราะว่า iOS สิบแปด มั้ง ไม่รู้สิ เขามีผมเพิ่งอัปเดตมาแล้วมันมีระบบจุดแบบนี้นะฮะ นี่ครับ โคตรเท่อะ ก็ <laughs> ก็ต้องยอมรับว่า Samsung Samsung แม่งมีมานานแล้ว ตั้งแต่กูเด็กๆแล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็น ทางขึ้นนะครับ ประตูก็ มีตาเขาเรียกว่าอะไรตาตาแมวอ่ะไม่รู้ แต่นี่ก็คือห้องสตรีของผมในวันนี้นะ วันที่สามสิบนะ เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนเนี่ย นี่ น่าเป็นระเบียงนะครับ สวยนะทำทำมาเล่นนะ แล้วก็ห้องบนหลังคา มีเตียงนอน เก้าอี้กูสูงไหมบอกว่า ตู้เสื้อผ้า ผมว่าชั้นแรกตู้เสื้อผ้าสวยกว่า ห้องน้ำก็สวยกว่าด้วย นี่ นี่ ชั้นหนึ่งนี่ครับ ก็ มีเป็นครัว ผมว่าห้องห้องที่แล้วหรูกว่าว่ะ แล้วก็ นี่นะฮะ หมดปัญหานะครับ นี่ ก็มีทีวีด้วยนะ เดี๋ยวสตรีมแม่งเลยดีกว่า ก็เดี๋ยวเราไปเล่นทะเลตอนเย็นกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคแล้วเราจะไปดูทะเลกันดีกว่าเป็นยังไง ตามมา โอเคแล้วนี่ก็คือบรรยากาศข้างนอกโรงแรมของเรานะครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้ ก็จะมีลิงนะครับ ก็เป็นลิงนะ เราไปดูตรงทะเลกันดีกว่าว่าเป็นยังไงไป วิ่งพร้อมไหมพร้อมวิ่งปะ
อ้าว
โคตรเฟี้ยวอ่ะ แล้วตรงนี้ก็คือสระว่ายน้ำนะครับ ดูดิ เท่จัดอ่ะ แล้วก็เป็นสระว่ายน้ำนะ ก็พอลงมาถึงตรงทะเลแล้วเนี่ย เขาก็จะมีลำโพงอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเรือเก่าหมดเลยนะ นั่งได้นะ
It brings me right back in.
นี่ก็เป็นที่โรงแรมนะครับเผื่อใครมาพักได้นะแล้วก็นี่ผมจะบอก แล้วก็ผมจะบอกให้นะว่าเออไอโรงแรมตรงนี้เนี่ยนะฮะเห็นเห็นตรงนี้ไหมมันจะฉายหนังเว้ยฉายหนังใส่เรือใบอ่ะโคตรเท่อ่ะแล้วดูดิโคตรเท่อ่ะโอ้ยเห็นปะเห็นแสงอาทิตย์ปะสวยมาก ดูดิ ก็จะเป็นโต๊ะริมชายหาดนะครับ อ่าเอ้ยวิวดีมากเลยอ่ะ ดูดิ เอ้ยดูดิ ดินดูดิน แต่ว่าน่ากลัวนะ ติดติดกับวัดนะ เห็นเปล่า วัด เออแต่ว่าวิวดีมากเลยนะ เฮ้ยโคตรสวยอ่ะ ดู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 
ที่เธอมีใครฉันก็ยินดี แต่ได้โปรดอย่าให้ใครเข้ามากินฟรี และฉันเชื่อฉันได้สอนทุกๆอย่างตาของเธอจะสว่างและโบยบินอย่างกับอินทรีฉันยังจำภาพเธอเก็บข้าวของ เอาจริงๆ ฉันเข้าใจไม่ใช่เศร้าหมอง วันนั้นฉันเลยเพิ่งรู้จักกับความรัก คือสุดท้ายไม่มีใครได้เป็นเจ้าของ ขอให้เธอเข้มแข็งเธอต้องยืนไว้ ฉันเป็นห่วงเธอจะหลับตอนกลางคืนไหม และทุกสิ่งที่ฉันสอนเธออย่าลืมนะ ชีวิตนี้เป็นของเธอเธออย่าลืมใช้
ความเป็นจริงที่ยังฟังอยู่ในใจมันช่างยาวนานไม่รู้มันต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนก็ใจมันยังรักแต่เพียงแค่เธอเธอจะรู้ไหมแต่ก็ต้องเข้าใจในตัวเธอว่าไม่รักอยากขอให้เธอโชคดี
โอ้ดูดิ สวยมากอ่ะ
กับทางที่เธอเดินโชคดีกับสิ่ง
สวยมากครับทุกคนก็มากันได้นะ มาที่โรงแรมอะไรดิ
ที่เธอหวังโชคดีที่เธอ
ก็ก็ดูในคลิปแล้วกันนะครับ
ไม่มีฉัน
ผมไม่รู้ว่าอ่านว่าไงเหมือนกันไม่ได้อ่าน
อยู่ข้างกายของเธอเหมือนวันก่อนโชคดีที่เราได้เจอกันโชคดีที่เคยร่วมทางฝันเข้าใจทุกสิ่งที่เธอทำอยู่เคียงกันเพื่อเรามาเจอโชคดีกับทางที่เธอเดินโชคดีกับสิ่งที่เธอหวังโชคดีที่เธอมีฉันอยู่ข้างกายของเธอเหมือนวันก่อนโชคดีที่เราได้เจอกันโชคดีที่เคยร่วมทางฝัน เข้าใจทุกสิ่งที่เธอทำอยู่เคียงกันเพื่อรอเวลาจาก
อันนี้ก็คือตอนกลางคืนใช่ไหมดิน และ
อ๋อนึกว่าแม่ดู
เขาฉายหนัง Pacific Rim นะนี่เป็นหนังที่ชอบสุดละ เออแต่ผมชอบภาคหนึ่งไอ้ชอบมาชอบภาคหนึ่งนะเว้ยไม่ได้ชอบภาคสอง
จะจบอยู่แล้ว
นี่เป็นภาคสองไง ก็ตอนนี้ก็อาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะฮะผมฟูๆเลย ไม่ได้หวี สนุก ตรงนี้ก็สวยนะครับเป็นสระรวมนะฮะ เออเท่ ดูอะไร เขาบอกว่า subscribe สกาย บอกแล้วไม่เชื่อ ของจริงมัน มืดสวยกว่านี้ ในกล้องแบบสีไม่สวยเลย สีอะไรไม่รู้จริงมันคือสีเหลือง เหลืองเลยอ่ะ มันมันไม่ขาวอย่างนี้นะ สีในกล้องไม่ตรง เราปิด ก็ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้านะครับ หกโมงเลย บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยนะ ตอนเช้านะครับบรรยากาศดีมากนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้ากันนะครับ สวยจัดอะ เดี๋ยวเราลงไปเล่นกันนะฮะ นี่ก็เป็นอาหารเช้าของโรงแรมนะ มันก็มี มีแค่นี้แหละ แล้วก็โอ้ยน้ำส้ม เขาเราไม่ต้องไปตักเองครับ โอเคครับ แล้วนี่ก็คือ วิวทะเลนะฮะ สวยมากเลยตอนเช้า เราก็สามารถมานั่งตรงนี้กันได้นะครับ ก็มันก็เป็นที่นั่งเนาะเขาบอกห้ามกระโดด ก็เป็นที่นั่งแหละ แต่ถ้าเขาไม่บอกห้ามกระโดดก็มีลุ้นอยู่นะครับ เอ้ยรอยเท้าไก่เหรอ ดูดิ สวยจัดอะ ก็อันนี้ก็เป็นทะเลนะฮะ ข้างหลังผมก็มันจะเป็นทะเลเลยแหละ ทะเล อันนี้เป็นรีสอร์ทนะครับ สวยจัดอะ ลองมาเล่นดูนะ ต้องลอง ต้องลอง ว้าว แว่นผมมันเป็นสีดำนะครับ เวลาโดนเอ่อแสงอาทิตย์นะฮะ ก็ไม่แปลกนะครับ อืม ทุกคนดูนี่สิครับ บรรยากาศโคตรดีเลยนะครับ ก็คือ แม่งดีจริงๆว่ะ ก็ผมไม่ชอบเปิดแอร์นะฮะ เนี่ย สวยจะสวยจะจะ เตียบเอาไปเลยสิบคะแนนเต็ม ก็คลิปนี้เปลี่ยนแนวนะครับ ไม่ได้มาตัดต่ออะไรมากนะฮะ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกัน คลิปเรียวๆนะครับ สิบเจ็ด นาทีละ ก็เอาเป็นว่าลาไปก่อนแล้วกันนะครับ คลิปค่อนข้างนานแล้วนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็เป็นกำลังใจช่วยผมในการเก็บเม็ดส้มด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมากครับ สวัสดีครับ